สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับอำเภอท่าศาลาของเรากันนะคะ ท่าศาลาเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับการจัดตั้งขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่าศาลาเป็นชุมชนเก่าแก่เคยเป็นชุมชนโบราณที่อายุกว่า หนึ่งพัน ปี โดยเฉพาะชุมชนโบราณที่ตำบลโมคลานมีอายุเก่าแก่ ถึงกับมีคำกลอนบทหนึ่งที่บ่งบอกความเป็นชุมชนโบราณมานานว่าตั้งดินตั้งฟ้าตั้งหญ้าเขตมอนโมคลานตั้งก่อนเมืองคอนตั้งหลัง ซึ่งสะท้อนถึงความเก่าแก่ของชุมชนนี้ในพื้นที่ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าได้มีการปฏิรูประบบการปกครองตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ รศหนึ่งร้อยสิบหก ท่าศาลาเดิมมีชื่อว่าอำเภอกลายและมีที่ว่าการอยู่ที่บ้านปากน้ำท่าสูง ก่อนย้ายมาตั้งที่ตำบลท่าศาลาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ และเปลี่ยนชื่ออำเภอเป็นอำเภอท่าศาลา ในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของแต่ละท้องถิ่นนั้น สิ่งที่สำคัญที่นักเรียนต้องเรียนรู้นั่นก็คือ หลักฐานต่างๆที่มีอยู่ในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นหลักฐานชั้นต้นที่เป็นหลักฐานที่มีอยู่จริงเกิดขึ้นจริงในช่วงเวลานั้น หรือหลักฐานชั้นรองที่มีการรวบรวมขึ้นภายหลัง ซึ่งในวันนี้ครูก็จะให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้หลักฐานที่ค้นพบในอำเภอท่าศาลาเพื่อนำไปสู่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของอำเภอท่าศาลาของเรา ซึ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ใช้ในการศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของอำเภอท่าศาลานั่นมีอยู่มากมาย ได้แก่หนึ่ง แหล่งโบราณคดีบ้านโมคลานตั้งอยู่ที่ตำบลโมคลาน อำเภอท่าศาลา โดยหน่วยโบราณคดีที่ แปด ได้สำรวจพบโบราณสถานและโบราณวัตถุจำนวนมาก บ่งชี้ว่ามีชุมชนตั้งถิ่นฐานตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสี่ ซึ่งเป็นช่วงก่อนยุคเมืองนครศรีธรรมราช สถานที่แห่งนี้มีเทวสถานศิวลึงและฐานโยนิที่บ่งบอกถึงอิทธิพลศาสนาพราหมณ์และไสยวนิกาย ก่อนที่ศาสนาพุทธมหายานจะเข้ามามีบทบาทในภายหลัง ชิ้นส่วนโบราณวัตถุจำนวนมากถูกนำไปใช้ซ้ำในบ้านเรือนและสวนเกษตร เช่นกรอบประตูเสาโบราณเป็นต้น สอง โบราณสถานตุมปังตั้งอยู่ในพื้นที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ตำบลไทยบุรี อำเภอท่าศาลา เชื่อว่าเดิมเป็นศาสนสถานโบราณ ชาวบ้านเล่าว่ามีงูบองหลาหรือจงอางเผือกเป็นผู้ปกปักรักษาโบราณสถานนี้ แม้จะไม่ได้มีการขุดค้นอย่างละเอียด แต่ได้รับการยอมรับว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่ สะท้อนถึงลักษณะชุมชนเก่าที่มีความเชื่อและพิธีกรรมเฉพาะท้องถิ่น สาม แหล่งโบราณอื่นๆรอบอำเภอ รวมถึงตำบลสะแก้ว พบเครื่องมือหินอายุประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ปี และเทวรูปพระนารายณ์จากพุทธศตวรรษที่ สิบ บ่งชี้ถึงการมีชุมชนเมื่อยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งนักเรียนสามารถไปศึกษาเรียนรู้ในสถานที่จริงได้เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าในประวัติศาสตร์ของบ้านเกิดตนเอง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการปลูกฝังจิตสำนึกพลเมืองดีต่อไปค่ะ